มองหาขนมเปี๊ยะไส้แน่นๆทุกคน นี่กินมาบ้างแล้วนะคะ อันนี้คือไส้ถั่วเหลือง ไส้ถั่วเหลืองล้วนเลยทุกคนดูไส้แน่นมาก แป้งบางมาก แป้งบาง แป้งแน่น แป้งสดนะคะ นิ่มมากนะคะทุกคน อันนี้จิวแช่ตู้เย็นไว้เป็นเดือนแล้วนะคะทุกคน กินแบบอิ่มเลยนะคะทุกคนนี่ ถั่วเหลืองแน่นๆ เดี๋ยวกินให้ดูนะ อืม คือแป้งน้องเขาบางมากทุกคน แป้งน้องเขาบางมาก ใครสนใจขนมเปี๊ยะกดสั่งได้เลยนะคะทุกคน ถ้าเป็นไซส์สองร้อยห้าสิบกรัมก็จะได้เป็นกล่องแบบนี้ไปนะคะ ถ้าเป็นไซส์ อืม ไซส์เล็กกว่านะคะ ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่าไซส์ห้าสิบก็จะเป็นถุงห่อนะคะ อื้อหือ ฟินมาก ซื้อไปกินก็อร่อย ซื้อไปเป็นของขวัญของฝากคือเลิศนะคะ ซื้อไปทำบุญ ซื้อไปใส่บาตร ซื้อไปไหว้ เลิศเลยนะคะ อืม อร่อย สนใจขนมเปี๊ยะอโนทัยกดสั่งในตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยนะคะ